พี่น้อง พี่น้อง กล้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่กล้องหลัง กล้องหน้าพี่
เนาะ
กล้องตัวนี้มันคือบ่ให้ความร่วมมือเนี่ยบ่หือ หือ อีสันอุตส่าห์หน้าขาวขาวบ่ได้จังหน้าดำปื้อปื้อจังซี่วะ
ตื่นก็
<sighs> พี่น้องเอ้ย รับได้ว่าซั่น คันสิว่ารับบ่ได้ก็คือสิอันนั้นอีก พอๆกับแม่ต้า กับน้องหมี
สบายดีพี่น้องกำลังหั่นหัวหอม
กำลังหมกมุ่นอยู่
กำลังเตรียมอาหารพี่น้องอาหารบ่แม่นอาหารเที่ยงอาหารบ่าย
ใช่จ้ะ
เมนูตำทะเลเดือดวันนี้
แซ่บแน่นอน
เดือดแน่นอนทั้งเผ็ดทั้งแสบทั้งร้อน
บ่ต้ องซื้อเป็นบ่ ตามกินเองเลย
ตำกินเอง แซ่บแน่นอน
ฝีมือบ่มี
เธอได้อะไรนี่
ปลาหมึกกับกุ้ง
ปลาหมึกก็บ่แม่นโตมันดอกพี่น้องเอ้ย คอมันใส่ไหม
บ้านเราไม่มีปลาหมึกน้อย มีแต่ปลาหมึกยักษ์หนวดปลาหมึกยักษ์กับ คอปลาหมึก
คอมันพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนู
ตำทะเล
เดือด
ตำใส่ข้าวโพด
ตำข้าวโพดทะเลเดือดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแน่นอน แป้งนัวเฮาพร้อมเนาะ ปลาแดกเฮาพร้อม
แต่คนทำยังไม่พร้อม น้ำตาลซื้อมาอยู่นะ บอกว่า
สาคร น้ำตาล
ก็บอกซื้อ
น้ำตาลเฮายังบ่บูดดอก
สุดยอดความมันนะแม่ต้าอะไรพี่น้องเอ้ยข้าวโพดก็งามงามพี่น้อง พักละพันกีบ ซื้อขายต่อรถแม่ต้าเอ้ย
พอกินสิทานบ่ พอกินแท้ๆผักกับพันกี
มาต้มขายโลด
ปลูกเพื่อจะได้เนาะแต่เห็นใจเขาเจ้าอีกได้ใครที่เขาปลูกพริกแล้ว
เราปลูกพริกเนี่ย
แม่น
รดน้ำจนจะตาย
มักพริกนะคอยซื้อว่าให้ฟังมื้อนี้กะไปถามเสี่ยวแล้วแหละอยู่ ตลาด ที่เขาซื้อลาบมานะ เขาซื้อโล 8,000
เออ ไม่8,000ยังพอขายเด้อ
แนวนั้นตี
แม่น
ขายกว่าหกอยู่แม่นบ่
ให้กว่าหก
อ้าว
เอายังเต็กละ6,000
แต่ว่าอันนั้นเขารับซื้อแต่เขาขายน่ะ
คันแบบ
10,000
แม่นรับซื้อ 8,000 น่ะยังอู้
10 กว่าพันบางมองก็20,000
อยู่ไสเนาะเขาสิไปส่งบ่8,000ไปส่งแล้ววะ เขาจะเอาเถื่อละฮอดบ่เถื่อละสอบบ่วะ
ก็ไม่ได้เราประมาณ
10 โล
เขาขายประทันระยะมันเน่าประมาณ10 โล10 กว่าโล
แม่น
ทางนั้นก็สิเป็นลวกหัวหอยพี่น้องจ๋า เนาะพี่น้อง พี่น้อง เอาจั่งใดนี่ อุตส่าห์ซื้อข้าวปุ้นมา ว่าสิมาตำสู่คนงานกินแลง
ข้าวปุ้นสิเน่า
ป๊า
ซื้อมาจักโลนะ
ซื้อมาตั้ง 20 พัน 3 โลปลาย บ่แม่น 4 โลผมบอก
4 โล โลละ 5,000
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ หืม
เฮ็ดจั่งใดนะ กินเอง
ฮู้แล้ว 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 โอเค พี่น้องจ๋า หมูยอ ปลาหมึก โอ้ย แมงวันนี่ หัวหอย สุกเหียบห้อย หัวหอย โลเท่าใดเฮ้ย เขาขายหัวหอยนะ โลละ 25,000 พี่น้อง ข้าวโพดนี่ ฝักละ 1,000 กีบ ไปซื้ออยู่สวน แต่ว่าสามฝักนี่ 5,000 กีบ 5,000 กีบก็ประมาณ 10 กว่าบาทนี่แหละ เกือบ 20 บาท จ้ะ เนาะพี่น้อง
หั่นส่ำได้เลย หั่นส่ำใส่ลาบบ่
หั่นยาวๆ หั่นยาวๆ สองข้อมือ
ค่ะ ข้อมือ
นี่เนาะ
แม่น อันน่ะกุ้งพี่น้องจ้า งานนี่นะเน้นกุ้งจ้า เน้นเน้น กรี๊ด กรี๊ดสลบพี่น้องจ๋า เมนูของเราวันนี้
นำเสนอ
จ้า
กระเทียม น้ำปลา
แซ่บแน่นอนค่ะ
ไม่ใช่น้ำตาลเจ้าอยู่ใส่
เด้น่ะ ในกระถุงนั่น ในถุง
ในถุงยา ในถุงมันหะเด้
เออ เออ จกลงไป
น้ำปลาร้าแซ่บนัวอยู่ใส่ละ
และ
ตอนแรกว่าเพิ่นว่าสิฝากมาให้เฮาแล้ว แต่เพิ่นเอามาบ่ได้ โควิด ปลาแดกหั้นเด้ พี่น้อง
พริก นับเม็ดอยู่บ่นี่
มันสิเผ็ด
ไม่เผ็ด
น่ะพอ
ถ้าไม่เผ็ดมันไม่ใช่ฝีมือกู
โอ้
เผ็ดแซ่บก็บอกว่าตำทะเลเดือดเข้าใจบอกโจทย์นี่ได้มานะคือมันต้องเดือดนะทั้งเผ็ดทั้งร้อน
มะกอกกูก็สิลงหัวมึง ถ้ากูเผ็ดแฮง
กินแล้วแบบว่าทั้งกินทั้งวิ่งเลยอ่ะ
มันจะได้เอาน้ำเย็นพรมปากไปแล้ว
เออ
เฮามีน้ำเย็นอยู่นี่ หืม
มึงดูเครื่องซิเผ็ดแค่ไหนเขาก็กิน อันนี้เจาะวะ
แม่นอันนั้นแหละจอง ทะเลเดือด
เมนูตำทะเลเดือดทำไมต้องมันเดือดเพราะมันร้อนเผ็ดมันยังไม่เดือด
มึงนะ
อีตอก
สร้างความมันล้ำให้ฟัง
น้ำปลาแซ่บนัวนัวน้ำปลาลาปากน้ำปลา
ต้องมีลีลาการเทผงนัวลีลา
เข้านัว มันสิไปโจกใช่บ่
อย่าเฮ็ดแบบนั้นมึงมันสิโจก
เอาพอ
พอในใส่หน่อยโพดโต <laughs> เข้าใจว่าหน่อย
น้ำมะนาวเปรี้ยวสูตรบะหมี่ต้องเปรี้ยวหวานนิด
น้ำลายแตกว่ะพี่น้องถ้าบีบมะนาว
อืม
2021
อืม
แบบนี้เลยเฮ้ย
ตามด้วยมะเขือเทศ
พอเห็นเขาตำในห้างนะเขาบ่ได้ค่อยบีบได้มีแต่โยนลง
เห็นบ่ไอเขาเจ๊ตอกแตกอะ
อืม
มะนาวเขาใส่เป็นถ้วยแต่เขาบ่มีการบีบเพราะฉะนั้นมันก็เลยบ่ค่อยเปรี้ยวใส่หลายไปไหนก็บ่เปรี้ยวเพราะว่ามันบ่ได้บีบเด้
คลุกเอาใส่กัน คลุกซื่อๆเออไปคลุกนำกัน
มันก็ออกเออพริกคือกันเทคนิคเขาเจ้าว่ามันเผ็ดก็คือ
บ่ได้ตำแหละ
ตำให้มันแตกให้มันบุบๆใส่หลายไปแล้วก็สิบ่เผ็ด
อืมนัวอยู่
แซ่บ
อืมอืม
เอาอะไรลงก่อนเลย
ข้าวโพด
อันนี้เป็นหัวหอยแต่เพื่อนบอกว่าอยากกินกุ้งสดเอาไว้หาโต
อืม
อันนี้หัวหอยหอยเชอรี่ลวกเรียบร้อย
อืม
เนาะ
อืม
แล้วตามด้วยหมูยอ
อือฮึหล่นโคก
หมูยอแท่งหนึ่ง
เฮ้ยเธออย่าเอาลงเบิดนะไว้ให้หน่อยกินแหน่หน่อยหนึ่ง
ให้น้องมิน
โอเค เอาละ
หม้อนี่ปรุงหม้อ
ปรุงรส
หม้อปรุงรส
ตามด้วยปลาหมึก
จ้า
คอปลาหมึก แต่ว่า
ตามด้วยกุ้ง
เอาลงหลัง ว้าว เครื่องแน่น โอเค แครอทใส่เพื่อเพิ่มสีสัน
กรอบดีเด้
ถ้าอยากให้มันกรอบต้องแช่แข็งนะ
นอกน้ำแข็งเนาะ
ข้าวโพด
ตำข้าวโพดพี่น้องจ๋า
ข้าวโพด ข้าวโพดดิบ ข้าวโพดหวานเนาะ
โอ้ย ตำข้าวโพดแล้วคิดฮอดพี่แพนเด้ อยู่ห้าง เจอกันกับพี่แพน ปีที่เฮาไปอันกรุงเทพฯนะ เพิ่นมาเลี้ยงข้าว แต่เฮาไปสั่งตำข้าวโพด แซ่บเสย เออ อยู่ห้างอิมพีเรียมสำโรง
ปีนี้งดบ่ได้ไปกรุงเทพฯพี่น้องเอ๋ย ติดโควิด
ก็ดีคือการบ่เปลืองงบกู
พอบ่ข้าวโพดนะ ใส่อีกเนาะ มีดก็บ่เข้า บ่เข้า
เบิดคม
พี่น้อง กุ้ง กุ้งสุก
กุ้งสุกโดดลงไป
แต่เฮาสิบ่ตำเละตุ้มเป๊ะ อันนี้ออกได้เลย
สิยวก ถึงเวลาเทแล้วจ้ะ
จับตาไว้ให้ดี
หิวพอดีเว้ย ตอนนี้นะ จริงๆ
เว้ย ลืมใส่อันนี้
ข้างนอกขาตั้งกล้องพร้อมยัง
คนกินพร้อมยัง
คนกินพร้อมหรือยัง
ยังไม่พร้อม ว้าว สวดครบ
เอาจานออกไปใส่อันนั้นเด้อ เออ บ่ต้องใส่ดอก เตรียมหยิบข้าวปุ้นเด้อ
ว้าย
พี่น้อง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น อันนี้คือเรียกว่าตำทะเลเดือดพี่น้องเอ๋ย สูตรบ่าวหมี ว้าว
แซ่บอีหลี
ว้าว
3 เดือนจั่งได้กินเทื่อหนึ่ง
นี่ว่า 3 เดือนแล้วปีหนึ่ง ครั้งแรกในปีนี้
ครั้งแรกในปีนี้ เพราะว่าบ่าวหมีบ่ค่อยอยู่ จ้ะ พบพ้อตอนกินอยู่ที่ซ่องเฒ่าแม่เด้อพี่น้องเด้อ
ว้าย กุ้ง ปลาหมึก หมูยอ
โดย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ร้อน ร้อน กุ้ง ปลาหมึก หอย
มึงนี่โพดโพ พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งว่ามันกินเด้อ
โอ้ ในใช้ในถั่วฮะ นั่นนี่ นี่
ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง แซ่บ
ในถั่วมาโรย จบ เดี๋ยวในถั่วมา